มีใครชอบดูการดาวไข่บ้าง นะดูกัน ให้เพลินตาไปเลย เราจะกินแบบสุกกรอบเท่านั้น เพราะว่าไข่ค่อนข้างไม่ใหม่แล้วนะคะ ไข่ค่อนข้างเก่า เราก็จะกินแบบนี้ กรอบหอมอร่อยเหมือนกินขนมเลยแหละ มาดูเพื่อความเพลิดเพลิน ตอนนี้คือหอมมากนะ ไข่อะถ้าเรามั่นใจว่าเราได้ไข่ใหม่สดเนี่ย เราสามารถทำเป็น ไข่ไข่แดงแบบไหลเยิ้มได้เนาะ ไข่เหลือง เอ้ย ไข่ขาวกรอบ ไข่แดงไหลเยิ้มได้ แต่อันนี้ไข่มันซื้อมาเก็บไว้หลายวันแล้วนะคะ เราจะกินแบบ สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไข่ไก่เขาจะเล็กเนาะ เพราะฉะนั้นปาริดาก็จะกินทีละสามสี่ฟอง อือฮึ ยั่วกันเต็มพิกัดเลยเนี่ย ไม่มีอะไรนะ คลิปนี้ยืดเยื้อมาก ตั้งใจยั่วจริงๆ เพราะมันทั้งหอม น่ากินสุดๆ เครื่องปรุงนะ จะทำผัดจ้ะ กะปิ รสดี น้ำตาลทราย จะใส่ซีอิ๊วหวานนิดนึง ซอสฝาเขียวนิดนึง น้ำมันหอย แล้วเราก็ละลายให้มันเข้ากันนะ นี่เป็นการ กินอาหารที่ไม่ดีนะ ถ้าปรุงรสเยอะขนาดนี้ นานๆกินได้ ไม่ดีนะคะ แต่ว่ามันอร่อยไง อืม เพราะฉะนั้นมื้ออื่นก็ควรเป็นผักเยอะๆ หรือว่าผลไม้ หรือว่าดื่มน้ำเปล่าเยอะๆด้วย น้ำมันดาวไข่เมื่อกี้ เราก็เอามาผัด กระเทียมกับพริก ให้หอมเกือบเป็นเจียวไปเลยอ่ะนะ หมูลง เครื่องปรุงก็ตามลงไปได้เลย ได้ใส่น้ำปลาอีกนะเมื่อกี้ อืม โหระพา มาดูรสชาติเป็นยังไง รสชาติจะคล้ายๆผัดหอยลายนะคะ หอมแบบผัดหอยลายเลย รสชาติก็ อร่อย ดีนะไม่หยอดกะทิลงไปด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าอุ้ยจะใส่เครื่องปรุงเยอะไปไหนเนาะ ถ้าหยอดกะทิไปด้วยนี่น่าจะ นัวมากขึ้นมากๆ เอาประมาณนี้แหละพอ นี่ ว้าว แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว อันนี้จะสงสารคนทำหรือจะสงสารคนกินดีคะเนี่ย สงสารคนกินเนาะ เพราะว่า อาหารจานหนึ่งอะ หมายถึงว่าอาหารมื้อเดียวอะ กินเครื่องปรุงไปประมาณ <laughs> เกือบสองช้อนโต๊ะอะ ว้า นานๆกินได้พี่น้อง อย่าไปทำกินบ่อยแบบนี้ อร่อยจริง แต่มัน ไม่ดีต่อสุขภาพ นะ แต่อร่อยมากๆเด้อนี่ ถ้ายิ่งหิวๆได้ข้าว หอมมะลิ ดีๆ สักจานเบิ่มเบิ่มนี่ อืม ทำเองกินเองพี่น้อง ไข่นี่ก็ นี่เลย นี่ มุงหลังคาไปเลย อ้าโธ่ ผู้ชายกินก็อิ่มเด้นี่ น้ำเย็นต้องมาแล้วเมืองไทย อากาศมาให้ดูนิดหนึ่งจ้า Good weather กินอยู่อย่างไทย อาหารไทย ดูกันชัดๆ เพื่อความอร่อย อุทัยทิพย์อีกต่างหากนะเนี่ย Thai herb เนี่ย The drink is Thai herb so fresh มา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 พี่น้อง มากิน ข้าวนำกัน เฝ้ากินเฝ้าไป เฝ้าไปใส่ไปเฮ็ดเวียกติโอ้บ่บ่บ่ไปหาแนวอื่นกินอีก <laughs> โอ้เว้าเป็นตะอืมแท้เนาะ <laughs> โอเคเว้าหยอกกันเล่นพี่น้อง แซ่บเด้อจานนี่ลองเด้อลองเด้อ วันเนี้ยวันวันที่ถ่ายคลิปเนี่ยตอนเนี้ยนะ ปาริดาได้กินอาหารเนี่ยปาริดาจะกลายเป็นคนน่าสงสารมากๆเลย เอ้าทำไมสงสารอาหารก็น่ากินออก เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดปาริดานะคะ วันที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะแต่เป็นวันโพสต์อาจจะไม่ตรงกันนะ เออ เป็นวันเกิดแล้วปาริดาก็ทำอาหารเอง แล้วก็กินเองอยู่แค่เนี้ย ไม่มีปาร์ตี้ใดๆนะคะ แต่ไม่เศร้าหรอกก็ เราก็กินอยู่ของเราแบบนี้แหละ นี่คือดีที่สุดแล้ว สำหรับเรา นะ ไม่ไขว่คว้าหาอะไร เรารู้ว่าเพื่อนๆรักเราอยู่แล้ว นะ เพื่อนๆพร้อมจะปลอบใจเราอยู่แล้ว อืม เราก็ ปลอบใจกันไปมาเนาะ ให้กำลังใจกันไปมา โอเค กินสักที โอ้ยลำไหลคัก <laughs> โอ้มันบ่มีคนแย่งเนาะสู <laughs> ถ้ามันมีคนแย่งมันสิฟ้าวเด้นะ อุปาริดานี่อย่างไวเลยถ้ามีกินหลายคนอ่ะ ว่ากินผู้เดียวก็ลีลาแน่ <laughs> อืม รสชาติคล้ายๆอ่ะ ผัดหอยลายแหละพี่น้อง อืม อืม ลมแรงพี่น้อง วินดี้ ทำคลิป ปลายปีอ่ะไอ้ได้บอกเออปีหน้าค่อยลดมันวันแมนบอ พอมกรามา January กินแต่หมูสามชั้นนี่พี่น้อง <laughs> กินแล้วติดพันเด้หมูสามชั้น กินแล้วก็อยากกินอีก แซ่บแซ่บแซ่บจน จะไปร้องแรกแหกกระเชอที่ไหนให้ใครฟัง แล้วเราทำอาหารจานเดียวเราก็ไปแจกใครก็ไม่ได้นะ เพราะเราทำเราราดเลยเรากินเลยทุกวันเนี้ย เราก็ต้องระวังว่าเอออาจจะมีโควิดอะไรเปล่าด้วยเนาะ มันก็เลยยากนิดหนึ่งที่เราจะทำอาหารแล้วแบ่งกันไปแบ่งกันมา อืม อากินไปอากินมัน <laughs> อือหือ แขกไม่ได้รับเชิญมาแล้ว ไข่ดาวสุกๆนะคะ <laughs> เพราะว่าไข่ไม่ใหม่เนาะ อร่อยสุดชีวิต ว้า กินสามชั้นเผื่อเด้อพี่น้อง อ๋อ ทบทวนเครื่องปรุงอีกนิดหนึ่งก็ได้อ่ะ น้ำมันหอย รสดี น้ำตาลทราย ซอสฝาเขียว กะปิ ซีอิ๊วหวาน หรือว่าซีอิ๊วดำนิดนึง แต่งสีให้มันดูเป็นแบบ ดูโหดๆนิดนึงไง ถ้ามันซีดๆมันไม่น่ากินนะ ผัดเผ็ดเนี่ยมันต้องออก โหดๆลึกลับหน่อย เออ คือเพิ่มซีอิ๊วซีอิ๊วดำเข้าไปนะซีอิ๊วหวานดำหรือซีอิ๊วหวานนั่นแหละ ไข่นี่กินไป อืม สดชื่น สดใส วันนี้กินกล้วยไปสองลูกแล้ว เอามาวางไว้เฉย แต่ถ้าสุดท้าย ถ้าอยากจะกินก็คือกินน่ะ ไม่กลัวอ้วนหรอก <laughs> ไม่ไม่กลัวอ้วนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดาจะกิน แล้วมันก็อาจจะอิ่มเกินไป เดี๋ยวค่อยดูกันนะ ขอบคุณมากๆเด้อที่มาเยี่ยมชมอ่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกนามทุกท่าน ผู้เข้ามาชมผู้ติดตามผู้อะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่ปริดาปรารถนาก็คือให้ท่านดูแล้วท่านมีความสุข และปริดาก็จะได้บุญ อ่ะ เอาประมาณนั้นนะ Thanks so much, my friend. This is um cooked like a uh, street food นะ Street food in Thailand นะ Really yummy. A little uh, spicy, but fine. Yeah, we like spicy. Thanks so much, my friend, for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.